วันนี้เราจะมาแกะกล่องเครื่อง Mast P20 กันนะคะ มาดูข้างในกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ เปิดมาแล้วนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ บอกการทำงานของปุ่มต่างๆนะ แล้วก็พวกน้ำหนักนะคะ ความแรงเนาะ ตัวนี้นะคะ สปีดกี่โวลต์นะคะ ใช้งานได้ 2 ชั่วโมงนะคะ แบตเตอรี่ 1,000 แอมป์นะคะ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ มีหน้าหลังแบบนี้นะคะ ไม่มีภาษาไทยนะคะ ในกล่องนะคะ มีตัวฟองน้ำนี่ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ย ตัวนี้รุ่นนี้เขาจะเป็นแบบไร้สายนะคะ ไร้สายก็คือไม่รู้มีแบตมาหรือเปล่านะ กดแช่ อันนี้มีแบตนะคะ แบตเต็มนะ โอเค เปิดเครื่องนะคะ เปิดเครื่องตอนแรก ครั้งแรกกดแช่ก่อน นี่ถ้ากดแช่คือปิดนะ กดแช่คือเปิดนะคะ ก็จะมีตัวเลขบอกการทำงานของเครื่องนะ แล้วเราก็สามารถปรับระดับตรงนี้ได้นะคะ ปรับระดับก็กดแช่ได้นะคะ หรือว่าจะกดแบบนี้ทีละครั้งก็ได้นะคะ เบาสุดมาดูซิ เบาสุด เบาสุด 4 นะคะ นิ่มมาก เครื่องนิ่มมากนะคะ นิ่งมาก เดี๋ยวเรามาลองขยับขึ้นไปนะว่าถ้าสมมุติว่าแรงเนี่ย เครื่องจะยังนิ่มอยู่ไหม อันนี้ยังนิ่มอยู่ ยังนิ่มอยู่นะคะ แรงสุดอยู่ที่ 8 อ้อ ไม่ใช่ ไปได้อีกนะคะ 9 10 อยู่ที่ 10 ค่ะ ก็ยังคงความนิ่มนะคะ นิ่ม นิ่ง นะ เรามาดู อันนี้กดหยุดนะ กดปิดก่อน โอเค การชาร์จแบตของเขานะคะ จะ นี่ ต้องหมุนตรงนี้นะ ออกมาชาร์จ เอาตัวนี้ชาร์จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่เขาให้มาตรงนี้นะคะ น่าจะเป็น สายชาร์จนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ โอเค ตัวนี้นะคะ เป็นสายชาร์จค่ะ เราก็นี่นะคะ เป็น Type C ค่ะ ชาร์จเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ที่เรามีนะคะ ใช้ชาร์จไฟได้ปกติเลยเนาะ เวลาชาร์จไฟเครื่องพวกนี้นะคะ พยายามตั้งเวลาไว้อย่าชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงเราก็ตั้งเวลาไว้เลยนะคะ ตั้งเวลามา ถอดปลั๊กเนาะ นะคะ ไม่ควรเกิน 2 ชั่วโมงนะคะ เวลาชาร์จแบต อันนี้ก็เก็บเครื่องแบบนี้นะคะ เปิดดูอีกทีนะคะ โอเค เห็นไหมคะ ก็หมุนให้สนิทนะคะ เครื่องก็จะทำงานได้ปกติ ปรับระดับเข็มตรงนี้นะคะ จะมีเสียงดังแกรกแกรกแกรกนิดนึงนะ ตอนที่ปรับระดับนะคะ ในกล่องมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ มีแค่นี้ค่ะ ใครสนใจยังไงนะคะ ก็ลองเลือกหากันได้นะคะ เครื่อง Mast P20 ค่ะ เป็นเครื่องไร้สายนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ